ค่ะช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่แบบว่าต้องใช้ชีวิตแบบวิถี New Normal
จริง
ไปไหนมาไหนก็ต้องวัดอุณหภูมิสแกนอุณหภูมิมันทำกันจนเป็นความเคยชินเป็นปกติกันอยู่แล้วแต่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเครื่องตรวจศีรษะบ้างตรวจมือตรวจอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นเด็กอะคะเขาอาจจะมีปัญหากับเครื่องวัดอุณหภูมิได้นะคะ
ครับ
อืม
นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะมันสูงดีนัก
ค่ะ
โยกลงมาเลย
ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะแบบนี้
อา
ไม่ใช่ปัญหานะคะส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาในการวัดเครื่องวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ครับ
ดีนะน้องเขาหัวไวคิดทัน
ค่ะ
ว่าต้องโยกขาลงมาแบบนี้ป๊า
ค่ะ
บ
โยกมาง่ายๆเหมือนใหม่เลยนะ
โยกลงมา ใช่แล้วแล้วก็เลยวัดอุณหภูมิได้โอ้ต้องขอชื่นชมน้องจริงๆนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นบางคนนะถ้าวัดไม่ถึงทำไงถ้าเป็นคุณชนะ
ทำไง
ผมก็เอามันนอนแล้วผมก็จะนอนราบลงไปด้วยทีนี้ก็ไม่มีปัญหาส่วนสูงไม่เคยมีปัญหาในแนวราบครับคุณผู้ชมครับ
หมายถึงการวัดอุณหภูมิ
ก็ใช่ไง
อ๋อ
ก็อุณหภูมิเนี่ย
คุณ จะให้มันนอนลงมาเลยแล้วคุณก็จะต้องไปกลิ้งกับพื้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เอาบางคนเด็กบางคนไม่รู้จะทำยังไงเครื่องวัดสูงเกินไป
ค่ะ
กระโดด อุ้ยอุ้ย
ปรากฏ
กระโดด
อุณหภูมิสูงเพราะกระโดดเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
ใส่ส้นสูงเลย
นะ
กระโดดไม่กลัวตัวเองร่วงลงมาเลยเดี๋ยวก่อน
เขายังกระดูกกระเดี่ยวดีคุณชนะไม่ต้องห่วงเขาหรอก
สักพักป๊อก <laughs> ก็ดูแล้วกันคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเครื่องวัดอุณหภูมิมันสูงเกินไปก็ปรับลงมาให้มันอยู่ในระดับประมาณปานกลางเด็กๆก็จะได้วัดได้ด้วยหรือว่าถ้าไม่ถึงจริงเอามือก็ได้ถ้าเป็น
ค่ะ
เนาะ
เด็กอะเอื้อมมือเขย่งไปก็ได้ค่ะ
อา ค่ะแต่กรณีนี้ชื่นชมน้องนะที่เขาก็ไม่เพิกเฉยยังไงเขาก็
ครับ
เนาะ
พยายามที่จะวัดอุณหภูมิให้ได้นะสุดยอดจริงๆ
ใช่